สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel สักอย่าง Nurse นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่นุชเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พี่นุชจะมาให้ concept idea เกี่ยวกับเรื่องไข้เลือดออกนะคะ หรือ dengue hemorrhagic fever นะคะอันนี้ก็แปลว่าเลือดออกเนาะ fever ก็คือไข้ใช่ไหมไข้เลือดออกนะคะ ทีเนี้ยโรคไข้เลือดออกนะคะ ก็คือมียุงนะคะ เป็นพาหะนำโรคนี้นะคะ ยุงเนี่ยมันจะไปกัดคนที่มีไข้สูงนะคะ คือระยะนี้จะมีไวรัสในเลือดเยอะนะคะ คนไข้จะมีไข้ก็ไปกัดปุ๊บ พอเชื้อมันก็จะไปอยู่ในท้องของยุงนะคะ มีการฟักตัวในยุงประมาณ8 ถึง 10 วันนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะไปกัดคนปกตินะคะ ก็จะฟักตัวอยู่ในคนเนี่ยประมาณ 5-8 วันนะคะ แล้วก็คนไข้ก็จะมีอาการไข้สูงนะคะ ทีเนี้ย มันมีอีกอันนึงที่เราต้องรู้จักนะคะ คือไข้แดงกี่นะคะ ทีเนี้ยไข้แดงกี่กับไข้เลือดออกนะคะ ติดจากเชื้อไวรัสตัวเดียวกันเลยก็คือเดงกีไวรัสนะคะ อยู่ใน family นี้เลยนะคะ มี 4 serotype นะคะ คือ DEN 1 DEN 2 DEN 3 DEN 4 นะคะ เวลาที่ติดเชื้อครั้งแรกเนี่ย ส่วนใหญ่คนไข้จะอาการไม่รุนแรงนะคะ แต่ว่าพอติดครั้งที่ 2 ที่ไม่ใช่กับตัวเดิมเนี่ย สมมติน้องเคยติดตัว DEN 1มาใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมาติด DEN 2 DEN 3 DEN 4 เนี่ยอาการจะรุนแรงนะคะ เป็นไข้เลือดออก เพราะว่าคือถ้าพูดง่ายๆเนี่ย เชื้อ DEN 1ถึง4เนี่ย มันหน้าตาคล้ายๆกันนะคะ พอเราติดอีกตัวที่ไม่ใช่ตัวเดิมเนี่ย ร่างกายเรามันจะมีอาการสับสน แล้วก็ต่อสู้กับเชื้อได้ไม่ดีนะคะ ก็เลยทำให้มีอาการแย่ลงนะคะ เหมือนในเคสของคุณปอทฤษฎีนะคะ ทีนี้ตัวพาหะเนี่ยก็คือยุงลายตัวเมียนะคะ ยุงลายบ้านกับยุงลายสวนเนาะ ชื่อภาษาอังกฤษก็แบบนี้เลยเนาะ ทีเนี้ย การที่เราจะดูว่าเป็นไข้เลือดออกหรือว่าไข้เดงกีเนี่ยคือจุดแตกต่างคือไข้เดงกีเนี่ยจะมีพลาสมารั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกลไกการเกิดโรคนะคะ ทีนี้มาดูการกลไกการเกิดโรคนะคะนุชก็จะวาดให้ดูนะ อันนี้ก็คือผิวหนังของเรานะคะ ทีนี้ก็จะมียุงนะคะที่มีเชื้อเนาะมาดูดเลือดมากัดนะคะ แล้วก็ดูดเลือดของเรานะคะ ก็จะปล่อยพวกน้ำลายพวกนี้ออกมา ซึ่งน้ำลายเนี่ยมันมีเชื้อ ไวรัสเดงกีใช่ไหม ทีนี้ที่ผิวหนังของเราเนี่ยมันก็จะมีพวกเซลล์ที่ออกมาสู้กับเชื้อโรคนะคะ พวก dendritic cell macrophage อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมาเนาะ แต่ว่าทีเนี้ยอีไวรัสเนี่ยมันก็นิสัยไม่ดีนะคะ มันก็จะ เข้ามาอาศัย host ของเรานะ อาศัยเซลล์ของเราในการฟักตัวนะคะ ก็จะ ได้ไวรัสออกมาเพิ่มมากขึ้นเนาะ แล้วทีเนี้ยไอไวรัสพวกนี้เนี่ยมันก็จะ ผ่าน ระบบน้ำเหลืองของเรานะคะ มาที่หลอดเลือดของเรานะคะ แบบนี้ ซึ่งเขาเรียกว่า viremia นะคะ ก็คือ viri ก็คือไวรัสนะคะ emia ก็คือเลือด คือหมายถึงไวรัสในเลือดนั่นเองนะคะ ซึ่งระยะเนี้ยเราจะพบว่าคนไข้เนี่ยมีไข้สูงมากนะคะ ทีเนี้ยพอมันเข้ามาสู่หลอดเลือดของเราแล้วใช่ไหม มันก็ร่างกายเรามันก็จะมีพวกเซลล์ภูมิคุ้มกันออกมาใช่ไหม ก็จะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าลิมโฟไซต์นะคะ ไอ้เจ้าลิมโฟไซต์เนี่ย มันจะไปทำให้มีการสร้างอิมมูโนโกลบูลินนะคะ Ig นั่นแหละ หรือพูดง่ายๆคือแอนติบอดีเนี่ย ซึ่งมีลักษณะเหมือนตัว Y นะคะ ออกมาจับกับเชื้อโรคนะคะ หรือแอนติเจนก็คือไวรัสตัวนั้นอะไอไวรัสก็คือจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีแอนติบอดีมาจับใช่ไหม ทีเนี้ยไอตัวเนี้ย พอมันมารวมกันนะคะ เขาจะเรียกว่า immune complex นะคะ ไอ้เจ้า immune complex ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราดูตัวละครนี้ไปนะคะ พี่นุชจะขอมาทบทวนในเลือดของเราก่อนเนาะ ในหลอดเลือดของเราเนี่ยมันก็จะมีเซลล์ต่างๆนะคะ Red blood cell มี platelet นะคะ ก็คือเกล็ดเลือดนะคะ แล้วก็มีพวกอัลบูมินนะคะ อัลบูมิน ซึ่งอัลบูมินเนี่ยมันเป็นโปรตีนในเลือดนะคะ เป็น oncotic pressure ที่คอยดึงน้ำเข้ามาอยู่ในหลอดเลือด อันนี้ให้น้องจำไว้เนาะ ทีนี้เรากลับมาที่เจ้า immune complex ของเรานะคะ ไอ้เจ้า immune complex ของเราเนี่ย มันจะไปจับกับ platelet cell นะคะ ทำให้ platelet cell ของเราเนี่ย เสียหน้าที่การทำงานเนาะ platelet เนี่ยคือมันทำหน้าที่ในการแบบเกี่ยวกับกลไกการห้ามเลือดใช่ไหม มันก็จะทำให้ platelet ของเราเนี่ยเสียหน้าที่นะคะ ทำให้ platelet ลดลง แล้วนอกจากนี้เนี่ยไอตัวพวกเนี้ยมันก็จะลอยไปที่ไขกระดูกนะคะ ไขกระดูกของเรานะคะ ไปทำลายไขกระดูก ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ไขกระดูกเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการสร้างพวกเม็ดเลือดใช่ไหม สร้างพวกเกล็ดเลือดนะคะ มันก็จะทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยลดลงนะคะ แล้วก็พวกไวท์เขานี่ลดลงด้วย แล้วก็นอกจากเนี้ยไอตัวเชื้อเนี่ยมันยังลอยไปพวกตับของเรานะคะ ลอยไปตับนะคะ มันก็จะทำให้ตับมีปัญหานะคะ เกิดตรวจเลือดก็จะมี AST ALT สูงเนาะ โอเค ก็จะสรุปว่าคนไข้เนี่ยจะมีปัญหา platelet ต่ำนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกอันนึงนะคะ ไอ้เจ้า immune complex นะคะ มันจะไปกระตุ้นระบบ complement นะคะ หรือ complement system เนี่ย ไอ้ซึ่งระบบเนี้ยมันจะส่งผลให้ผนังของเราเนี่ยค่ะ ผนังหลอดเลือดนะคะ ซึ่งปกติเนี่ย ผนังของเรามันก็จะชิดอย่างนี้นะคะ มันก็จะเกิดการขยายรั่วนะคะ ทำให้น้ำนะคะ ที่มันอยู่ในหลอดเลือดของเราเนี่ย มันลีกออกมาตรงช่องว่างระหว่างเซลล์อย่างนี้ นี่ รั่วออกมานะคะ รวมทั้งพวกเจ้าอัลบูมินนะคะ ก็จะรั่วออกมาเนาะ คนไข้ก็เลยจะตรวจเลือดเจออัลบูมินในเลือดต่ำนะคะ แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ย red blood cell นะคะ ที่อยู่ในเลือดนะคะ มันเป็นโมเลกุลที่ใหญ่นะคะ มันก็จะไม่รั่วออกมาข้างนอกนะคะ คนไข้ก็เลยจะตรวจพบว่ามี hematocrit นี่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนน้ำที่ออกจากหลอดเลือดนะคะ ถ้าออกมากๆเนาะ ก็จะทำให้น้ำในระบบไหลเวียนเลือดของเรานี่น้อยลงนะ ก็จะพบว่า มีความดันต่ำนะคะ แล้วถ้าออกเยอะๆนะคะ คนไข้ก็อาจจะมีภาวะช็อกได้นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่า DSS นะคะ หรือว่า Dengue Shock Syndrome นั่นเอง ซึ่งเป็นภาวะที่อันตรายส่งผลต่อชีวิตมากนะคะ ก็ Hypovolemic Shock ทีนี้น้องก็จะพอเห็นกลไกคร่าวๆของเลือดไข้เลือดออกแล้วเนาะ ทีเนี้ย เรามา ดูการวินิจฉัยนะคะ ในเคสที่เราสงสัยว่าเป็นไข้เดงกีหรือเปล่านะคะ คือคนไข้เนี่ยจะมีอาการไข้สูงลอย 2-7 วันนะคะ ร่วมกับมีอาการปวดหัวตากระดูกกล้ามเนื้อนะคะ ก็อย่างที่เห็นเชื้อเนี่ยมันจะลอยไปที่กระดูกก็ได้นะคะ หรือที่ข้อนะ คนไข้ก็จะมีการปวดกระดูกมากนะคะ เขาเรียกว่า break bone fever อันนี้น้องอาจจะเจอคำนี้ได้นะคะ แล้วก็จะเจอจุดเลือดออกได้เนาะ อย่างที่เห็นคือ platelet มันต่ำใช่ไหม ก็จะตรวจ tourniquet test นะคะ การตรวจ tourniquet test นะคะ คือเราเนี่ยจะวัด BP เนาะ ได้ค่าตัวบนกับตัวล่างใช่ไหม อย่างเช่น BP 120/80 นะคะ เราจะเอาค่ากลางเนี่ย มาบีบคับนะคะ ก็คือ 120 บวก 80 นะคะ ได้ 200 นะ หาร 2 ก็เท่ากับ 100 นะคะ เราก็จะบีบคับนะคะ ให้ได้ค่า 100 ใช่ไหมแล้วก็จะบีบค้างไว้เนี่ย 5 นาทีนะคะ พอครบ 5 นาทีแล้วเราก็จะรอ 1 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยอ่านผลนะคะ ถ้ามีจุดเลือดนะคะมากกว่า 10 จุดต่อตารางนิ้วนะคะ แสดงว่า positive นั่นเอง แล้วก็เวลาตรวจแลบนะคะ ก็จะเจอ white count เนี่ยน้อยกว่า 5,000 นะคะ พบ atypical lymphocyte จำได้ไหมที่ตัว lymphocyte อ่ะ มันจะออกมากระตุ้นให้เกิดแอนติบอดี เนี่ย lymphocyte เนาะจะกระตุ้นออกมาให้เกิดแอนติบอดีใช่ไหมเราก็เลยจะพบ lymphocyte ได้นะคะ เป็นแบบ atypical นะคะ แล้วก็พบขีดสูงมากกว่า 5-10% นะคะ แล้วก็พบ platelet ต่ำน้อยกว่า 150,000 นะคะ ทีนี้การที่เราจะ confirm ว่าเป็นเดงกีเนาะ เมื่อกี้นี่ก็คือเหมือนกับว่าสงสัยว่าอาจจะเป็นไข้เดงกี แต่ว่าการ confirm เนี่ยเขาจะตรวจ NS1 antigen นะคะ antigen ก็คือไวรัสนั่นแหละ ก็คือตรวจในช่วงที่คนไข้นี่มีไข้ 1-5 วันนะคะ ก็สังเกตเนาะช่วงที่มีไข้เนี่ย คือเป็นช่วงที่มีไวรัสในเลือดมากนะคะ อันที่ 2 คือถ้าไข้นี่มากกว่า 5 วันหรือไม่มีไข้นะคะ อันนี้เขาจะตรวจหา IgM หรือ IgG เนาะ ก็ไอตัวพวกนี้มันคือแอนติบอดีเนาะ ก็สังเกตว่าแบบ ช่วงนี้คือ ระยะแรกเนี่ยเขาจะตรวจหาแอนติเจนตัวแต่ระยะต่อมาร่างกายมีการสร้างภูมิสร้างแอนติบอดีแล้วค่ะ เขาก็จะตรวจเป็นการตรวจหาภูมินะคะ
ทีนี้ความแตกต่างของไข้เลือดออกนะคะ ก็คือจะมีพลาสมารั่วนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าพลาสมารั่วนี่เป็นยังไงนะคะ ก็คืออันดับแรกนะคะ ก็คือมีขีดเพิ่มขึ้นมากกว่า 20% เนาะ อย่างที่รู้เนี่ย น้ำมันออกนอกหลอดเลือดใช่ไหม พอน้ำในหลอดเลือดมันน้อยลงนะคะ ก็จะทำให้ความเข้มข้นในหลอดเลือดมันเพิ่มมากขึ้นให้น้องๆคิดถึงอ่ะ red blood cell ที่มันเยอะๆอ่ะ แล้วน้ำมันน้อยๆเนาะ เลือดมันก็จะมีความเข้มข้นมากนะคะ ขีดมันก็จะเพิ่มขึ้นมากนะคะ แล้วก็อันที่2เนี่ยคือพอน้ำมันรั่วซึมออกไปตรงช่องเยื่อหุ้มปอดนะคะ ก็จะเกิด pleural effusion นะคะ หรือว่าช่องท้องก็จะเกิด ascites นะคะ แล้วก็ อัลบูมินนะคะ ก็จะรั่วออกไปเหมือนกันนะคะ พอมันรั่วออกไปเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้อัลบูมินในเลือดเนี่ยต่ำนะคะ ก็คือน้อยกว่า 3.5 นะคะ นี่ก็คือ เป็นตัวแสดงที่ทำให้รู้ว่ามีพลาสมารั่วนะคะ แล้วก็ เคสที่เป็นไข้เลือดออกนะคะ ก็จะมี lab platelet นะคะ น้อยกว่า 100,000 นะคะ มี white count น้อยนะคะ มี neutrophil น้อยนะคะ แล้วก็พบ atypical lymphocyte นะคะ นอกจากนี้ไข้เลือดออกยังพบตับโตได้นะคะ แล้วก็มีภาวะช็อกได้นะคะ ก็คือ น้ำในหลอดเลือดเนี่ยมันออกเยอะนะคะ ทำให้คนไข้นี่มี P-drop แล้วก็ถ้าเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆไม่เพียงพอนะคะ คนไข้ก็จะเกิดภาวะช็อกนะคะ ทีเนี้ย เราจะมาคำนวณขิดกันนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ก็คือสมมติคนไข้เนี่ยเรารู้ baseline นะคะว่าเขามีขิดอยู่ที่ 30 นะคะ แล้วก็เราอยากรู้ว่า ถ้าเพิ่ม 20%เนี่ยขิดมันจะเป็นเท่าไหร่เนาะ อย่างที่เราเคยเห็นอ่ะ คุณหมอเขาจะเขียนไว้แบบว่า ถ้าขิดเท่านี้เนี่ยให้ notify แพทย์นะคะ ก็เรามาลองคำนวณนะคะ แบบแรกกันนะคะ ก็คือ ถ้า 10% แรกนี่ก็คือเป็น 3 ใช่ไหม 10% ของ 30 ก็คือ 3 นะคะ ก็คือ 30 บวก 3 เนี่ยจะได้ 33 เนาะ แต่ทีนี้เราอยากเอาที่ 20 นะคะ เราก็มาดู 20 ก็จาก 3 ตรงนี้ก็จะเป็น 6 ใช่ไหม ก็คือ 30 บวก 6 จะได้ 36 นะคะ เราก็จะรู้แล้วว่าถ้าขิดเนี่ยมันเท่ากับ 36 แสดงว่ามันขึ้นมา 20% นะคะ หรืออีกแบบนึง การเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก็คือให้เรามองว่า baseline 30 เนี่ยมันคือ 100 นะคะ คือหมายถึงว่า 100 เนี่ย ขิดอยู่ที่ 30 แล้วถ้า 120 ก็คืออันนี้ก็คือ 20 ที่เพิ่มมานะคะ จะเป็นเท่าไหร่นะคะ เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์อย่างนี้ 120 คูณ 30 หาร 100 นะคะ ก็ตัด ตัด ตัด ตัดนะคะ จะได้ 12 คูณ 3 เท่ากับ 36 เนาะ ก็คือ 36 ก็จะได้อันนี้ค่าตรงกันนะคะ ในกรณีที่ เรารู้ baseline นะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าถ้ามันเพิ่ม มา 20% เนี่ย ขิดมันจะเป็นเท่าไหร่ก็คือ 36 นะคะ ทีนี้กรณีที่ เรารู้ค่าว่าวันนั้นน่ะขิดสูง 36 นะคะ แล้วเราอยากรู้ว่า baseline ของเขามันเท่าไหร่ เราก็ต้องคิดย้อนกลับนะคะ ก็คือ 36 เนี่ยมันคือ 120 ใช่ไหมล่ะ ก็คือ 20% ที่เพิ่มขึ้นมาเนาะ ก็คือเทียบไม่อยากจะยามนะคะ 120 ขีดเป็น 36 แล้วถ้า baseline 100 เนี่ย จะเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็คือ 100 คูณ 36 หาร 120 นะคะ ก็กดเครื่องคิดเลขมานะคะ ตัดหรือตัดตัดอย่างนี้ก็ได้เนาะ ก็จะได้ 30 นะคะ เนี่ยก็จะได้ baseline 30 อันนี้กรณีคิดย้อนกลับไปนะคะ ทีนี้ อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือ กรณีที่เราเนี่ย ตรวจคนไข้เนาะ อย่างคนไข้มา admit ที่เราเนี่ย เราตรวจขิดครั้งแรกได้ 30 ใช่ไหม แล้วตรวจขิดครั้งที่ 2 ได้ 36 เราก็อยากรู้ว่าขิดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ ขึ้นมา 20% ไหมนะคะ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้เนาะ อย่างที่เมื่อกี้เนาะ เราก็คือเราเทียบ 30 เนี่ย baseline 100 ใช่ไหม แล้วถ้า 36 อ่ะ เป็นเท่าไหร่นะคะ ก็คือ 36 คูณ 100 หาร 30 นะคะ ก็ตัดตัดนะ 3 1 3 ตืดตืดก็จะได้ 120 แสดงว่ามันเพิ่มขึ้นมา 20 เห็นไหม อันนี้คือ 100 อันนี้เพิ่มขึ้นมา 20 แสดงว่าขิด อันนี้มันเพิ่มขึ้นมา 20% เนาะ หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ อีกสูตรหนึ่ง ก็คือใหม่ลบเก่า หารเก่านะคะ ก็คือค่าใหม่ที่ได้ก็คือ 36 ใช่ไหม 36 ลบ 30 หารเก่านะคะ ก็กดเครื่องคิดเลขเนาะ ตืดๆๆก็จะได้ 0.2 เนาะ ทีนี้ทำเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือเอา 0.2 ไปคูณ 100 ก็จะได้ 20% นะคะ ก็คือจะรู้ว่าเคสเนี้ยขีดมันเพิ่มขึ้นมา 20% เนาะ ก็แสดงว่ามีพลาสมารั่วนะคะ นี่ก็เป็นวิธีคิดเนาะ
ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ คนไข้ผู้ป่วยชายไทยอายุ 20 ปี no underlying ให้ประวัติว่า 7 วันก่อนมาเนี่ยมีไข้นะคะ ไม่ไอไม่มีน้ำมูกนะคะ 5 วันก่อนมาเนี่ยมีปวดศีรษะ มีไข้ตอนกลางคืน 1 ชั่วโมงก่อนมามีเลือดกำเดาไหลทางรูจมูกนะคะ แรกรับ ไม่มีไข้นะ 36.6 เขา 60 BP 90 60 RR 20 นะคะ ให้ประวัติเพิ่มว่ามีแถวบ้านเป็นไข้เลือดออกนะคะ ก็แรกรับที่เราเนี่ยตรวจ test tourniquet test เนี่ย positive เนาะ แล้วก็มี white count ต่ำนะคะ platelet ต่ำ lymphocyte สูง แล้วก็ neutrophil ต่ำเนาะ แล้วก็มาดู
เทียบ กันนะคะ ก็มีไข้สูงลอยเนาะ ก็คือ 2-7 วันนะคะ ก็มีเนาะ แล้วก็คนไข้นี่มีปวดศีรษะด้วยเนาะ แล้วก็มีจุดเลือดออกนะคะ แล้วก็แลบเนี่ยก็ตรงนะคะ มีไว้เขาต่ำกว่า 5,000 เนาะ มี atypical แล้วก็มี platelet ต่ำนะคะ เคสนี้เราก็สงสัยว่าเป็นไข้เดงกีนะ ทีเนี้ยเราอยากรู้ว่าเป็นไข้เลือดออกไหมนะคะ ก็คืออย่างที่บอกอ่ะ คือก็ต้องดูว่ามีพลาสมารั่วไหมนะคะ ก็ในเคสนี้เขาให้ค่าขีดมานะคะ วันแรกได้เท่ากับ 44% วันที่2คือ 45% นะคะ ก็คือสังเกตว่ามันเพิ่มขึ้นไม่ถึง 20% เนาะ ก็เคสนี้เขาเลยวินิจฉัยว่าเป็นไข้เดงกีเฉยๆนะคะ ทีนี้เรากลับมาที่ไข้เลือดออกนะคะ ระยะโรคของไข้เลือดออกนะ ไม่ใช่แค่เดงกีนะคะ ไข้เลือดออกเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ระยะนะคะ ก็คือระยะแรกนะคะ ไข้สูงนะคะ febrile เนาะ febrile stage เนี่ยจะมีระยะที่ 2-7 วันนะคะ คนไข้จะมีไข้สูงเนาะ ถ้าเรื่องของปัญหาการพยาบาลนะคะ ก็คือเรื่องของไข้สูงเนาะ กลัวคนไข้ขาดน้ำหรือว่าคนไข้อ่อนเพลียทานได้น้อยนะคะ แล้วก็ ระยะที่2เนี่ย ระยะวิกฤตช็อกนะคะ ระยะนี้ ให้สังเกตคือคนไข้เนี่ยจะมีไข้ลดลงนะคะ มีระยะ 24-48 ชั่วโมงเนาะ ในช่วงของไข้สูงเนี่ย คุณหมอเขาก็จะตรวจพวก CBC ไปด้วยนะคะ ถ้าเขา เห็นว่า platelet เนี่ยมัน เริ่มต่ำกว่า 100,000 แล้วอะ หรือว่า
ขีดเพิ่มขึ้น
10-20% เนี่ย เขาก็จะเริ่มระวังแล้วว่ามันจะเข้าสู่ช่วงระยะวิกฤตนะคะ ในระยะวิกฤตเนี่ย ปัญหาที่สำคัญเลยนะคะ คือเรื่องของช็อกนะคะ แล้วก็ดู อาการและการแสดงเนาะ คือช็อกเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเลือดมันไปเลี้ยงส่วนต่างๆไม่เพียงพอใช่ไหม ถ้ามันไปสมองไม่พอนะคะ ก็จะ มีซึม
ตัวเย็นกระสับกระส่ายต่างๆใช่ไหมถ้าไปไตลดลงเนาะคนไข้ก็จะมีปัสสาวะ ออกน้อยนะคะปัสสาวะออกน้อย หรือว่าน้อยกว่า 0.5 cc per kilo per hour เนาะ ทีนี้ในระยะที่3ก็คือ คนไข้เนี่ยจะมีอาการดีขึ้นนะคะก็คือมีอาการคงที่นะคะหรือว่ากินข้าวได้มากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะก็คือสรุปแล้วระยะโรคของเดงกี hemorrhagic fever นี่มี3ระยะ1 2 3นะคะ สรุปถึงปัญหาของไข้เลือดออกกันนะคะก็คือระยะแรกเนี่ยก็จะมีปัญหาไข้สูงใช่ไหมระยะที่2ที่เป็น ระยะวิกฤตเนาะ นอกจากไข้สูงนี้ก็อาจจะมีภาวะเลือดออกได้เนาะจาก case study ที่เราเจอเมื่อกี้เนาะที่เขามีเลือดกำเดาไหลเนี่ย ส่วนระยะที่2ระยะวิกฤตนะคะก็คือเรากลัวในเรื่องของช็อค hypovolemic shock นะคะแล้วก็ ภาวะเลือดออกเหมือนกันเนาะ ทีนี้เรามาคุย ถึงกิจกรรมการพยาบาลคร่าวๆนะคะ ในคนไข้ที่ไข้สูงเนาะแล้วก็ดูแลเช็ดตัวลดไข้นะคะ เช็ดตัวลดไข้ ให้ยาพารานะคะแต่ว่าห้ามให้พวก NSAID หรือว่า ASA นะคะแอสไพรินเนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้เลือดออกมากขึ้นนะคะแล้วก็ นอกจากนี้ก็คือให้พวกสารน้ำนะคะในคนไข้ที่แบบกินข้าวไม่ได้หรืออาเจียนมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้พวกเกลือแร่อย่างงี้นะคะแล้วก็สำหรับ ปัญหาของ เลือดออกนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของ การฉีดยานะคะพวก ก็คือเลี่ยงฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ไม่เลี่ยงการใส่ NG นะคะแล้วก็ไม่ให้พวกอาหารดำแดงอย่างนี้ก็คือเลี่ยง แล้วก็การพยาบาลการ ป้องกันการตกเตียงเนาะ ยกไม้กั้นเตียง แล้วก็พวก observe พวก clinical bleeding ต่างๆอ่ะ แล้วก็ การให้วิตามินซีตามแผนการรักษานะคะอันเนี้ยตอนที่พี่นุชเป็นนักศึกษาพี่นุชก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่ว่า ให้วิตามินซีทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือปกติให้วิตามินซีเราคิดถึงพวกหวัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าวิตามินซีเนี่ยคือจากที่พี่นุชไปสืบค้นมานะคะคือมันจะช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กนะคะแล้วไอ้ตัวธาตุเหล็กก็จะช่วยในการเพิ่มของเกล็ดเลือดด้วยนะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณหมอให้วิตามินซีนะคะ ก็ อาจจะมีเยอะกว่านี้นะคะน้องๆก็ไปดูเพิ่มนะอันนี้พี่นุ้ยให้เป็นไอเดียคร่าวๆนะคะแล้วก็สำหรับเรื่องช็อกเนาะก็คือ observe พวก clinical ต่างๆนะพวกซึม อ่อนซึมกระสับกระส่ายตัวเย็นนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการให้ IV นะคะ ก็คือให้ IV ตามแผนการรักษานะคะ ไอชนิดของสารน้ำที่ให้นะคะ ก็จะมี 5% D saline นะคะ แล้วก็ มี 0.9% normal saline นะคะ แล้วก็ข้อควรระวังนะคะ คือการให้ IV เนี่ย ก็คืออย่างที่รู้เนาะว่าผนังหลอดเลือดเนี่ยมันมีการรั่วนะคะ คุณหมอเขาก็จะให้ IV อย่างระมัดระวังนะ เพราะว่า ผนังเนี่ยพอมันรั่วเราให้ IV ไปเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะรั่วออกไปทำให้เกิดพวก ascites กับ pleural effusion ได้ หรือมีปัญหาน้ำเกินต่างๆ มีหายใจหอบเหนื่อย heart failure นะคะ น้องก็ต้องประเมินพวกภาวะน้ำเกินต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการทำ IO นะคะ แล้วก็ vital sign นะคะ ก็ถ้าช่วงช็อกเนี่ยเขาก็จะ vital sign ทุก 5-15 นาทีนะคะ แล้วก็ถ้า clinical ดีขึ้นเนี่ยเขาก็จะ observe ทุก 1-2 ชั่วโมงนะคะ ส่วน IO เนี่ย ก็คือ keep ให้มากกว่า 5 cc per kilo per hour นะคะ เพราะว่าถ้าน้อยกว่านี้มันแสดงว่ามันช็อกเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่า น้องจะได้ไอเดียนะ เดี๋ยวมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือไข้เลือด ออกนะคะ กับแดงกี่เนี่ย เกิดจากเชื้อตัวเดียวกันก็คือเชื้อแดงกี่นะคะ ทีนี้การที่เราจะแยก 2 ตัวนี้นะคะ ก็คือ แดง ไข้เลือดออกเนี่ย มันจะต้องมีการรั่วของพลาสมาด้วยนะคะ ซึ่งดูได้จากค่าขีดนะคะ คือต้องเพิ่มมากขึ้นมากกว่า 20 นะคะ แล้วก็ มี พวก pleural effusion นะคะ มี ascites หรือว่าตรวจมีแอลบูมินต่ำนะ เพราะว่ามันรั่วออกไปนอกหลอดเลือดใช่ไหม แล้วก็จากกลไก การเกิดโรคปัญหาที่เจอเนาะ ก็คือคนไข้ จะมีเรื่องของไข้สูงใช่ไหม มีเรื่องของ พลาสมารั่วนะคะ กลัวช็อกนะคะ แล้วก็เรื่องของ ภาวะเลือดออกง่ายนะคะ จากที่เพลเลตมันต่ำ แล้วก็ระยะของ ไข้เลือดออกแบ่งออกเป็น 3 ระยะนะคะ คือระยะไข้สูง ระยะวิกฤต แล้วก็ฟื้นตัวนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าน้องๆจะได้ไอเดียในการอ่านนะคะ ถ้าอันไหนที่พี่นุชสรุปผิดอะไรอย่างนี้ก็สามารถทักเข้ามาคุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ